สวัสดีครับ พี่น้องคริสตจักรแสงสันติภาพ และสารธรรมแสงสันติภาพคลองหลวง รวมทั้งพี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่าน พบกับผมอาจารย์สุธีเตชะรักพงศ์ วันนี้เราจะมาศึกษาพระวจนะของพระเจ้า ในพระธรรมสดุดีบทที่ 129 ทั้งหมด ซึ่งมีทั้งหมดอยู่เพียง 8 ข้อเท่านั้นนะครับ และผมจะขอใช้ชื่อหัวข้อในวันนี้ว่า วิธีการตอบโต้ศัตรูครับ เราจะมาฟังพระวจนะ จากพระคัมภีร์ด้วยกันนะครับ พวกเขาได้ข่มเหงข้าพเจ้าอย่างหนักตั้งแต่หนุ่มๆมา ให้อิสราเอลกล่าวเถิดว่า พวกเขาได้ข่มเหงข้าพเจ้าอย่างหนักตั้งแต่หนุ่มๆมา แต่ก็ยังเอาชนะข้าพเจ้าไม่ได้ คนที่ไถก็ได้ไถบนหลังข้าพเจ้า เขาทำรอยไถของเขาให้ยาว พระยาเวห์ชอบธรรม พระองค์ทรงทำลายเครื่องจำจองของคนอธรรมจากตัวข้าพเจ้า ขอให้ทุกคนที่เกลียดชังซิโยน อับอาย และต้องถอยกลับไป ขอให้พวกเขาเป็นเหมือนหญ้าที่งอกบนหลังคา ซึ่งเหี่ยวแห้งไปเมื่อยังไม่ทันโต ซึ่งคนเกี่ยวไม่เก็บใส่มือ หรือคนที่มัดเป็นฟ่อนไม่หอบไว้ที่อก ทั้งคนที่ผ่านไปไม่พูดว่า ขอพระยาเวห์ทรงอวยพรท่านทั้งหลาย เราอวยพรพวกท่านในพระนามของพระยาเวห์พระคัมภีร์บทนี้อาจจะกล่าวได้ว่า เป็นคำอธิษฐานของผู้เขียน ที่เขาได้อธิษฐานทูลขอการแก้แค้นจากองค์พระผู้เป็นเจ้า กับคนที่ทำร้ายเขา คนที่กดขี่ข่มเหงเขา คนที่ขูดรีดเขา และคนที่ข่มเหงเขา ซึ่งผู้เขียนนั้นเขาได้บรรยายโดยอธิบายถึงสภาพตอนที่คนอิสราเอลอยู่ที่ประเทศอียิปต์และได้รับการข่มเหงอย่างมากมาย เขาได้บรรยายในข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ว่า พวกเขาได้ข่มเหงข้าพเจ้าอย่างหนักตั้งแต่หนุ่มๆมา และก็ซ้ำอีกทีในข้อที่ 2 อีกครั้งว่า พวกเขาได้ข่มเหงข้าพเจ้าอย่างหนักตั้งแต่หนุ่มๆมา เพราะฉะนั้นสิ่งที่พวกเขาได้เจอเขาได้เจอการข่มเหงจากคนอียิปต์ ที่ได้ใช้พวกเขาอย่างหนัก และพวกเขายังถูกคนอียิปต์ในการที่จะขูดรีด ซึ่งปรากฏอยู่ในข้อที่ 3 ที่บอกว่า คนที่ไถก็ได้ไถบนหลังข้าพเจ้า เขาทำรอยไถของเขาให้ยาว นะ บรรยายให้เราเห็นถึงการที่คนอียิปต์นั้น เขาได้ไถนาบนหลังของคนอิสราเอลก็แปลว่าพวกเขาขูดรีดทางคนอิสราเอลอย่างลึกซึ้ง และมากยิ่งกว่านั้นในข้อที่ 4 ก็บรรยายสภาพต่อไปว่าพวกเขาจำจอง คนอิสราเอล นะครับพวกเขาจับคนยิวไปลงโทษอย่างไม่ยุติธรรมอย่างอยุติธรรม และประการสุดท้าย คนอียิปต์เหล่านั้นพวกเขายังเกลียดชังคนอิสราเอลซึ่งปรากฏอยู่ในข้อที่ 5 บอกว่า ทุกคนที่เกลียดชังซิโยน เพราะฉะนั้นผู้เขียนจึงได้บรรยายถึงสภาพของคนอิสราเอล ที่ตกอยู่ภายใต้การ ควบคุมของคนอียิปต์ที่พวกคนอียิปต์นั้นทั้งข่มเหงพวกเขา ทั้งไถนาบนหลังพวกเขาคือขูดรีด ทั้งจำจองพวกเขาอย่างอยุติธรรมและมากยิ่งกว่านั้น พวกเขาก็ยังเกลียดชัง คนยิวอีกด้วยนี่คือสภาพการที่พวกเขาเจอ แต่ คนอิสราเอลเขาตอบโต้อย่างไรครับ พวกเขาได้อธิษฐานทูลขอต่อพระเจ้า นะว่าขอพระเจ้าที่จะสดับฟังคำอธิษฐานของพวกเขา และ ตอบโต้คนอียิปต์และแก้แค้นแทนพวกเขาด้วย ในที่สุดพระเจ้าตอบโต้พวกเขาอย่างไรครับ ในข้อที่2ได้บรรยายไว้ว่าพวกเขาข่มเหงข้าพเจ้าอย่างหนักตั้งแต่หนุ่มๆมาแต่ยังเอาชนะข้าพเจ้าไม่ได้ ประการแรกก็คือว่า พวกคนอียิปต์แม้เขาข่มเหงคนอิสราเอลแล้วแต่พวกเขาก็เอาชนะคน อิสราเอลไม่ได้หรือเอาชนะลูกของพระเจ้าไม่ได้เพราะในที่สุดนั้นความจริงย่อมปรากฏ ประการที่2การที่พวกเขาจำจองหรือลงโทษคนอิสราเอลอย่างไม่ยุติธรรมหรืออย่างอยุติธรรมนั้นในที่สุดเครื่องจำจองเครื่องพันธนาการต่างๆเหล่านั้นก็จะหลุดออกนะครับซึ่งปรากฏอยู่ในข้อที่4ว่าพระเจ้าทรงทำลายเครื่องจำจองของคนอธรรมจากตัวข้าพเจ้า และประการที่3คนเหล่านั้นที่เขาเกลียดคนอิสราเอลพระเจ้าก็บอกว่าคนที่เกลียดเขานั้น ในที่สุด เขาจะพบความจริงและพวกเขาจะอับอายและถอยหนีไปซึ่งปรากฏอยู่ในข้อที่5ว่าขอให้ทุกคนที่เกลียดชังซิโยนอับอายและต้องถอยกลับไป และประการที่4ก็คือ สิ่งต่างๆที่พวกเขาขูดรีดไปนั้นในที่สุดคนอียิปต์นั้นจะไม่เหลืออะไรเลยแม้ว่าตอนแรกจะดูเหมือนพวกเขามีเหลืออยู่มากมายแต่ในที่สุดพวกเขาจะไม่เหลืออะไรติดไม้ติดมือเลยเหมือนที่บรรยายในข้อที่7ว่า ซึ่งคนเกี่ยว ไม่เก็บใส่มือหรือคนที่มัดเป็นฟ่อนไม่หอบไว้ที่อก นะ พวกเขา เอาทรัพย์สมบัติเอาเงินทองมาอย่าง ไม่ถูกต้องอย่างผิดในที่สุดเงินที่ผิดหรือเงินที่ไม่ถูกต้องนั้นจะไม่อยู่กับเขาแต่เงินนั้นก็จะหายไป สำหรับผมเองแล้วบทเรียนที่ได้จากพระธรรมตอนนี้คืออะไร บทเรียนจากพระธรรมตอนนี้ทำให้ผมนึกถึงพันธสัญญาจากพระเจ้าหลายๆข้อ ที่ หนุนจิตชูใจเราเมื่อเราได้อยู่ในสภาพที่พบการข่มเหง พบความอยุติธรรม พบการถูกเอารัดเอาเปรียบจากคนอื่นๆ ที่เขาได้กระทำต่อเรา ทำให้ผมนึกถึงพระธรรมโรมบทที่8ข้อ31ที่ หนุนจิตชูเราว่า ถ้าพระเจ้าอยู่ฝ่ายเราใครจะขัดขวางเราได้ หรือที่ปรากฏอยู่ในพระธรรมโยชูวาบทที่1ข้อที่6ที่กล่าวว่าจงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิด หรือแม้กระทั่งพระธรรมฟิลิปปีบทที่4ข้อที่13ที่พวกเราทุกๆคนหลายคนก็คุ้นเคยกับข้อพระคัมภีร์นี้ที่ว่า ข้าพเจ้า เผชิญทุกสิ่งได้โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้า ผมเชื่อว่ามีข้อพระคัมภีร์ที่เป็นพันธสัญญาจากพระเจ้าอีกมากมาย ที่ หนุนจิตชูใจเราว่าเมื่อเราอยู่สภาพ ที่เจอกับการข่มเหงหรือการอยุติธรรมที่เกิดขึ้นในชีวิตในลูกของพระเจ้าแล้วพระเจ้าจะอยู่ฝ่ายเราพระเจ้าจะอยู่ฝ่ายที่ถูกต้องเสมอและพระเจ้าจะยืนยันกับผู้ที่ทำตามน้ำพระทัยของพระองค์ ข้อคิดครับ ใน ทุกวันนี้ ในโลกปัจจุบันที่เราอยู่ในสภาพการปัจจุบันที่เราอยู่ยิ่งในสถานการณ์ที่มีโรคระบาดแบบนี้ผมเข้าใจว่าเป็นความยากลำบากอย่างยิ่งที่เราจะสามารถดำเนินชีวิตให้มีปกติสุขได้ในช่วงนี้ แต่เราทุกคนซึ่งเป็นลูกของพระเจ้า ถ้าหากว่ามีใครมาข่มเหงเรา มีใครมารังแกเรามีใครมากลั่นแกล้งเรา ในฐานะที่เราเป็นผู้ซึ่งผดุงไว้ซึ่งความยุติธรรม อาจารย์เสนอว่าเราจะต้องตอบโต้และต่อสู้กับ อย่างถูกต้อง อย่าง ด้วยกำลังทั้งหมดที่เรามีอยู่ แต่มากยิ่งกว่านั้น เราไม่ใช่เพียงแต่ต่อสู้ด้วยลำพังตัวเราเองเท่านั้นแต่เรายังมีองค์พระผู้เป็นเจ้าซึ่งอยู่ฝ่ายเรา เราจะต้องอธิษฐานทูลขอสติปัญญาทูลขอพละกำลังจากพระเจ้า เพื่อขอพระองค์ที่จะช่วยจัดการศัตรูของเราด้วย ดังนั้น ผมจึงขอเป็นกำลังใจให้กับเราทุกคน ที่ถูกรังแกถูกข่มเหงและถูกเอารัดเอาเปรียบครับ ขอเป็นกำลังใจด้วยครับ เราจะร่วมใจกันอธิษฐาน สาธุการแด่พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณพระองค์สำหรับข้อพระคำ ของพระองค์ในเช้าวันนี้ ที่เป็นข้อพระคัมภีร์ที่หนุนใจเราว่าพระองค์มีวิธีการที่จะตอบโต้ศัตรูของเราอย่างไรตามวิถีทางของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า นอกจากตัวเราเองที่เราจะต่อสู้อย่าง ถูกต้อง ต่อสู้บนความยุติธรรมแล้ว เราไม่ได้ต่อสู้คนเดียวแต่พระเจ้าทรงอยู่ฝ่ายเราแล้วใครจะทนอยู่ได้ พระองค์เจ้าข้าโปรดประทานสติปัญญาเสริมกำลังให้กับลูกทุกคนซึ่งกำลังเผชิญความ อยุติธรรมหรือถูกคนอื่นข่มเหงหรือถูกคนอื่นรังแก ขอพระองค์ทรงนำชัยชนะมาเหนือพวกเราทุกคนด้วยขอพระองค์ทรงนำความถูกต้องมายังลูกของพระเจ้าทุกคนด้วย และขอพระองค์ทรงให้คนที่รังแกคนที่ข่มเหงลูกของพระเจ้านั้นให้เขาได้พ่ายแพ้กลับไป ลูกจึงอธิษฐานทูลขอกำลังจากพระองค์ที่ลูกจะสามารถดำเนินชีวิตวันนี้ผ่านไปได้ อย่างมีชัย อธิษฐานทูลขอด้วยความเชื่อในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าโปรดทรงเสริมกำลังเราทุกคนให้สามารถที่จะผ่านพ้นวันนี้ด้วยฤทธิเดชด้วยกำลังที่มาจากพระเจ้าด้วยกันนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรและสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามคู่มือการเฝ้าเดี่ยวของคริสตจักรแสงสันติภาพของเรานะคะ